โดยในช่วงเพลได้มีพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งมีกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์ มาสุดะ และกัลยาณมิตรชลิสามิตะ เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายภัตตาหารนะคะ เป็นภาษาไทยและภาษาบาลีค่ะ จากนั้นทุกท่านร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงบ่ายเป็นพิธีสวดพระอภิธรรม ซึ่งมีตัวแทนคณะเจ้าภาพคือกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายโอซาก้ามาร่วมพิธีกรรมค่ะ โดยมีกัลยาณมิตรทาเคชิ สุมิดะ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรทัศนีมุรคิ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ จุดธูปหน้ารูปผู้วายชนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานสาธุชนยังได้ร่วมกันทอดผ้าป่า ถวายปัจจัยไทยธรรม รับพรพระ และนั่งสมาธิอุทิศบุญนี้ไปให้กับผู้วายชนด้วยค่ะ ก่อนที่จะได้เดินทางไปปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ณ แม่น้ำโยโด ด้วยความปลาบปลื้มกันทุกคนค่ะ